สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ในช่วง PadriewMarket ทาง PadriewChannel ค่ะ เช่นเคยนะคะ พิธีกรสาวสวยของเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเมนูที่รับรองว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเมนูเส้นอย่างก๋วยเตี๋ยวนั่นเองค่ะ ส่วนจะเป็นที่ไหนและจะมีความพิเศษอย่างไร พบกับเธอใน PadriewMarket ช่วงนี้เลยค่ะ
But I don't know nothing about love. Oh, come, come.
ค่ะพี่อ๋อยคะความพิเศษของก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ความพิเศษนะคะก็จะเน้นที่ว่าใหม่สดสะอาดทุกวันนะคะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็ลูกค้าเข้ามาทานเนี่ยเออจะเน้นให้ลูกค้าชิมก่อน
ค่ะ
ก่อนที่จะปรุงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เส้นก็จะคัดสรรความเหนียวนุ่มลูกค้าทาน แล้วก็หมูก็จะเน้นที่ว่าเราจะหมักหมักทิ้งไว้หนึ่งคืนเพื่อความนุ่มเวลาลูกค้าทานไปจะได้แบบรู้สึกว่าเออ
ค่ะ
มันคือมันมีความลงตัวของมัน
เหนียวนุ่มอ๋อ
อยู่แล้วอะค่ะ
ก็คือทุกอย่างในชามนี้คือถือว่าเข้ากันได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ก็จะลงตัวเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเมนูเด็ดของทางร้านคืออะไรคะค่ะ
เมนูเด็ดที่ลูกค้าสั่งเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเส้นเล็กเพราะว่าเส้นเล็กเนี่ยมันจะเหนียว
อืม
แล้วก็จะเป็นมาม่าต้มยำที่ลูกค้าจะชอบ เพราะว่ามันจะมีเครื่องต้มยำแล้วมันลงตัวกับน้ำพริกเผาที่เราทำเพราะว่าน้ำพริกเผาเราจะแซ่บจี๊ดจ๊าดมากคือ
เข้าคอนเซ็ปต์ของร้านเลยคือจี๊ดจ๊าด
ใช่ค่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะก็สุดท้ายนี้อยากให้พี่ฝากถึงคุณผู้ชมนะคะที่ชมอยู่ทาง
ค่ะ
PadriewChannel ค่ะ
ขอเชิญชวนนะคะ ชาวแปดริ้วหรือผู้ที่ผ่านไปผ่านมาที่ชอบก๋วยเตี๋ยวเรือหรือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ
ค่ะ
ที่ชอบอาหารรสจัดๆเชิญแวะชิมได้สำหรับคนที่ยังไม่เคยทานลองมาชิมได้นะคะ เพราะว่าเรามีทั้งเมนูน้ำใสแล้วก็น้ำตกสำหรับคนที่ไม่ชอบทานเลือดเลือดของเรารับรองว่าไม่คาวนะคะ
เลือก ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อยที่เหมียวนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยค่ะที่สนใจอยากจะแวะมาชิมร้านก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่นะคะร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนศรีโสธรตัดใหม่ค่ะเยื้องกับร้านไก่ย่างน้องปูนั่นเองช่วงนี้หมดเวลาของเหมียวและ PadriewMarket แล้วนะคะพบกันได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะสำหรับในช่วงนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
So she said, what's the problem, baby? What's the problem? I don't know. Well, maybe I'm in love. Love, think about it.